เอาละฮะ กลับมาใน CatNap Boss Fight นะครับ เป็นบอสสุดท้ายที่ยากมาก ตั้งแต่มี Poppy Playtime มานะฮะ อันนี้คือบอสที่ยากที่สุดนะครับ คือมันไม่ได้ยากตรงที่ว่าเล่นยากนะ มันยากตรงที่จังหวะสุดท้าย เขามักจะมาตรงนี้ แล้วเราใส่แบตไปแล้วนะฮะ รอสุดท้าย แล้วมักจะปีนไม่ทันนะครับ ปีนเพื่อเปลี่ยนมือแล้วก็เล็งให้โดนตรงนู้น อ่ะ ผิดมืออีก ผิดมือไม่ได้ เล็งปุ๊บมาโดนตรงนี้ ซึ่งบางครั้งมือมันก็แบบไปชนอันนี้บ้าง มือไม่ไปบ้าง มือผิดทางบ้าง มันก็เลยแพ้ เอาละเริ่มแรกก้อนนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ก้อนนี้มาอยู่ตรงนี้ ข้างใน นะฮะ ก้อนนี้ <laughs> คือต้องมานั่งเรียงใหม่อย่างนี้ทุกรอบนะฮะ เพื่อใส่อันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มาเตรียมไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้มืออันนี้ในการปีนตรงนี้ เนี่ยมือกว่าจะเปลี่ยนนะฮะ เนี่ยกึบกึบจึ๊บจึ๊บจึ๊บกว่าจะเปลี่ยนแล้วก็โอ้โห อันนี้มา อ่า แล้วก็เอาอันนี้แปะตรงนี้เพื่อให้ไฟตรงนี้ติด แล้วก็เอาอันนี้ใส่ไป โอเค โอเค มามามา แคทนง CatNap มาเลย ซ้ายขวาปลอดภัยอยู่ อือฮึอันนี้ก็ต้องยิงไปนะ เพราะว่ามันจะมีหน้าหลอกนะครับ เป็นเงาหลอก ดูให้ชัวร์ว่าหน้าจริงหน้าหลอก อ่า อันนี้หน้าหลอก อ่า อันนี้หน้าหลอกนะฮะ จะมีของจริงของหลอกสลับกัน วันนี้ไม่ผ่านไม่ต้องนอน โอเค เสร็จไปหนึ่ง เอานี้มา อืม อือฮึ อือฮึ สามอันคราวนี้ มาแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> มันต้อง warm up หน่อย โอเค โอเค ข้างบนข้างบนข้างบน เออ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 อือฮึ พื้นเอียง พื้นเอียง อืม อืม ข้างบนอีกแล้ว เออ มาข้างบนบ่อยๆก็ดีนะ ข้างบนรับมือง่าย แค่ปิดแค่นี้ อืม โอเค อันต่อไป อันนี้ พื้นเอียงอ่ะ อันนี้ โอ้โห อือฮึ เนี่ยมันไม่ค่อยตรงเนี่ย โอ้ มีไหม มีอีกไหม อันนี้ สี่ด้านคราวนี้ เราจะผ่านอยู่แล้ว เจ้าแมว เจ้าแมว อีกนิดเดียวเท่านั้น ขอละ เฮ้ย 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 มือ เออโอ้ เออโอ้โหผ่านผ่านแล้ว <laughs> CatNap ขอโทษ ขอโทษที่ต้องสู้นาย โอ้ยกว่าจะผ่าน โอ โอ Prototype ฮะ ไม่ไม่น่าไว้ใจฮะ CatNap อย่าอย่าไปหลงเชื่อมัน ไม่ CatNap โหลาก CatNap ไปด้วย โอ้โห นี่ไงอ๋อมือหาย อ๋อยิงมือไปเหรอเมื่อกี้ ผมนึกว่าปล่อยไฟไป โอ้โห เรียบร้อยครับ ผ่านจนได้ CatNap ไม่รู้ว่าเขาไปเจออะไรมานะ แต่เหมือนกับว่า Prototype จะช่วยชีวิตเอาไว้ช่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแผนการลงลิฟต์เหรออันนี้วิดีโอนะฮะขอดูวิดีโอแป๊บหนึ่งวิดีโออยู่ไหน มันต้องมีวิดีโอสิ อ๋อวิดีโออยู่ตรงนี้โถย อืม มาดูกันหน่อย Prototype อีกแล้วฮะ
Log code two four four five nine.
เทปบันทึกการทดลอง
In relation, Experiment one zero zero six.
Experiment หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ Prototype รหัสเขา
The prototype. Stubborn as he is, and always silent with each passing session,
อืมจะมีเสียง ได้ไงมีแต่แขน
I'm still uncovering fresh data nonetheless. Today's discovery.
เออ ค้นพบอะไร เอาจบเลยฮะ
End of log. Hmm. Ready to talk now, are you?
อ้าวอ๋อคุยกันได้เหรอ
I possess.
A question.
เฮ้ย เสียงผู้หญิงเหรอ
Go ahead.
Do you
ไม่ไม่เปลี่ยนเสียงไปเรื่อยฮะ
feel anything?
<sighs>
คุณรู้สึกอะไรไหม
This question referred to what exactly?
ประมาณว่าเขาไม่มีความรู้สึกงั้นหรือเปล่า
You stick us.
Beat us.
Tear at flesh.
อืม
Do you feel it? There's a secret inside you, one zero zero six,
อะไรอะ
valuable beyond all measure. I cut and prod and burn at it, and I get closer with each session. So speak, or don't. Fight, or give in.
อือฮึ
Regardless, I learn something new about you every day.
คนทดลองเนี่ยน่ากลัว อันตรายมาก
It Excites me.
นี่ไง เห็นไหม
Thank you.
ปีศาจที่แท้จริงคือมนุษย์ที่ทดลองนี่แหละฮะ
You thank me? Absolutely. I learn something new about you
เอ๊ะ
every day.
เสียงเขาเหมือนเป็น เสียงเขาเหมือนไม่ใช่คนแฮะ คือก็น่าจะเป็นกลุ่มของอีเลียสนั่นแหละ สร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมา เหมือนจะเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าต้องการที่ทดลองสิ่งที่ตัวเองอยากรู้แค่นั้น ไม่ได้สนใจอะไรคนอื่นเลย มันต้องลงไปทางนี้ใช่ไหม มันลงยังไง ไฟกระพริบอันนี้ก็น่าจะลงตรงนี้นะ อ๋อมีปุ่ม <laughs> มันมีปุ่มอยู่ ลืม อือฮึ ลงลิฟต์มา มีใครอีกไหม หมดหรือยัง น่าจะ CatNap นี่แหละสุดท้าย เหล่า Critter ไม่มีใครเหลือแล้วนะฮะ น้องหมาคือคนสุดท้ายที่รอดอยู่แบบ แบบยังรู้สึกตัวนะฮะ ยังเป็นคนดีอยู่ แล้วก็ถูกเข้าสิงไปเรียบร้อย ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ แล้ว Prototype ไม่มาห้ามเราแฮะ หรือว่าเขายังสู้ไม่ได้ กดเครื่องใช่ไหม เอาแก๊สมาด้านนี้ อืม หืม อ๋อ กดอันนี้ก่อน ถูกไหม แล้วก็กดอันนี้ อ๋อ โอเค เสียงสุดคลาสสิก ตึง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  ป๊อปปี้ ออนไลน์ ส่งแก๊สมาด้านนี้ มีใครมาอีกไหมอ่ะ <laughs> มันระแวงมากเลย เออ อย่ามีใครมานะ มาที่ห้องนี้
Oh, good, you're here. And you've done it again.
เอาอีกแล้วป๊อปปี้
The impossible.
เสียงมาจากไหน เนี่ย
Just like I knew you would. Catnap's gone. The red smoke is diverted. Everything is falling into place, thanks to you.
อีกแล้ว thank you อีกแล้ว ขอบคุณที่ไม่ขอบคุณ
But if you're to keep going, then... then you deserve to have the truth.
ไหน ความจริงคืออะไร อ๋อ อยู่ตรงนี้
Came back because of your coworkers.
<laughs> ชอบ ชอบมาทางท่อ
You want to know what happened
อือ
and why.
ส่งมา
This. This is your answer.
เทป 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 ทีวีอยู่ นี้พอดี
I called it the Hour of Joy.
ชั่วโมงความสนุก อ้าว ใส่ให้เองเลยครับ มาดูเองเลย โอเค อ่ะ ชั่วโมงความสนุกคืออะไร ชื่อภาค ไม่ใช่ชื่อภาค อ๋อ ฮักกี้ ตอนสมัยที่ยังเปิดเป็น โอ้ อยู่ๆก็มีชีวิตขณะที่คนเดินเที่ยวอยู่ วิ่งไล่คนในนั้น วิ่งออกมาตรงนี้ นี่คือจุดกำเนิดเรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมความวุ่นวายต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ รวมถึงคนที่ทดลองด้วย พนักงานต่างๆ วิ่งหนีกันหมดฮะ เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อหุ่นคุณครูไหม คิสซี่มิสซี่หลุดมาด้วย ถ้าไม่โดนจับล่ะคิสซี่มิสซี่ บ็อกซี่บูโอ้โห บ็อกซี่บูไปอยู่ในเกมนู้น CatNap ไหม น่าจะใช่ โอ้โห ไม่เหลือครับ ไม่เหลือเลย หมด มีอีกไหม จบแล้ว มีอีกไหมป๊อปปี้ ป๊อปปี้ อ่ะ
I remember hearing every moment of it.
โอเค
It went on so long, so agonizingly long.
แสดงว่าป๊อปปี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่อาละวาด
I tried to hide, to run, anything to stay alive.
อือฮึ
I remember their cries. What's going on? Why is this happening?
อื
What
ม
are those things?
แล้วป๊อปปี้คือเข้ามาอยู่ในร่างหุ่นยนต์ตั้งแต่เมื่อไหร่
Senseless slaughter, that's all it really was.
อือฮึ
They killed everyone. The guilty, the innocent, didn't matter. All that death didn't fix anything.
อื ม
And then, once it was all over, they dragged those corpses down below where they'd never be found.
อ๋ อ
And they ate the bodies to stay alive.
เอาไปซ่อน
Prototype has to die for this.
ฮ่าคิสซี่
For everything.
เป็นคนเดียวที่เราไว้ใจ เป็นคนเดียวที่เราไว้ใจเลยคิสซี่มิสซี่ คือคิสซี่มิสซี่มาเราอบอุ่นมาก ในเกมนี้คือเรา ไม่ไว้ใจใครเลยอ่ะน้องหมาอีกคนนึงแต่ว่าน้องหมาก็เพิ่งเจอนะแต่คิสซี่คือเรารู้จักกันนานแล้วนะ
Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up.
โอเค
Just hold tight, okay?
อือฮึ
After you.
แสดงว่าเราไว้ใจได้ใช่ไหมป๊อปปี้เนี่ยเพราะว่าคิสซี่ไว้ใจ คิสซี่มิสซี่ไปไหน เราควรจะไปด้วยกันนะ อ๋อเปิดเหรอ เปิดเครื่อง ยังไงคิสซี่คิสซี่ มาด้วยกันสิ ไม่ไว้ใจเฮ้ย อ่าโอเคโอเค อาจจะต้องมาก่อน คิสซี่มิส ซี่
All right. Once we hit the ground, we need to be cautious.
ไอ้ใน ตัว
There's something... What?
อะไรอีก
What's she doing? This is...
อะไรอะ
Oh, no!
เฮ้อ
We're coming! Just hold on!
ไหนล่ะป๊อปปี้
Come on, come on, go faster!
เกิดอะไรขึ้น โอ้ อ้าว เสียงคิสซี่ร้องเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นน่ะ โอ้ คิสซี่ ทำไมคนเดียวที่เราไว้ใจเอาละฮะเรื่องก็คือเริ่มแบบเริ่มชัดเจนขึ้นว่าอะไรยังไงแต่ว่ามันก็ยังมีจุดช่องโหว่อยู่นะว่ามันปฏิปต่อกันยังไงทำไมฮักกี้เป็นตัวร้ายทำไมคิสซี่เป็นคนดีใครเข้าควบคุมใครบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ คนที่ทดลองเนี่ยคือต้องการอะไรยังไง พวกพนักงานคือบางคนก็คือเหมือนถูกล้างสมองมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าโอ้ เนื้อเรื่องใช้ได้เกมนี้คือเนื้อเรื่องดีมาก puzzle เยอะไปนิดนึง boss fight ยากไปนิดนึงแต่ก็ผ่านมาได้เอาล่ะรอบหน้านะฮะถึงคราวของการเก็บตกนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดวิญญาณการเก็บเทปต่างๆรวมถึงการแกล้งใครดีภาคนี้แกล้ง CatNap ไหม จะแกล้งได้หรือเปล่าเขาดูน่ากลัวมาก ไม่ <laughs> อยากแกล้งเขาเลย เอาละฮะคลิปนี้ประมาณนี้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ